กเลยเดี๋ยวเป็นตัวแทนตอบพี่เฟิร์สมาก็ได้เนาะคำถามที่หนึ่งค่ะความรู้สึกที่เป็นแบรนด์พรีเซนเตอร์เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้เอาจริงๆ4EVE พวกเราทุกคนตื่นเต้นตั้งแต่รู้ว่าต้องมาทำงานกับทาง OMODA แล้วค่ะ แล้วก็
อืม
พอได้เริ่มทำงานได้มาเห็นตัวรถเนี่ย คือทุกคนใน 4EVE พูดเหมือนกันว่าแบบ รถเนี่ยสไตล์เข้ากับพวกเรา 4EVE มากๆ ก็เลยอยากขอบคุณทาง OMODA มากๆค่ะ
อืม
ที่แบบเห็นพวกเรา 4EVE แล้วก็เลือกพวกเรามาเป็นแบรนด์พรีเซนเตอร์นะคะ ขอบคุณนะคะ
เออน่ารักสดใสเนี่ยเหมาะกับสไตล์อันโดดเด่นของ OMODA ด้วยอะมีใครอยากจะเพิ่มเติมอีกไหมความรู้สึกที่เป็นแบรนด์พรีเซนเตอร์อีกสักหนึ่งคนได้ไหมมีใครอยากเสริมไหมจ๊ะลูก อ่ะ
ค่ะก็รู้สึกดีใจเหมือนโดน choose
ดีใจ อืม
คือ ส่วนตัวยอมรับว่ายังไม่ได้ขับรถ แต่พอเห็น OMODA แล้วคือแบบหนูจองคิวเรียนขับรถแล้วค่ะ
เนาะ อ่านะคะเอาไว้ขับไปขึ้นคอนเสิร์ตใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
เนาะ on tour อะไรแบบนี้เนาะอ่ะเมื่อสักครู่นี้เห็นแบบว่าทั้ง 7 คนเนี่ยนั่งรถ OMODA ของเรา C5 เป็นยังไงบ้างแชร์ให้ฟังนิดหนึ่งการนั่งนั่งสบายไหมหรือว่าเข้าไปนั่งแล้วมีความรู้สึกยังไงบ้างแชร์ให้พี่เฟิร์สฟังนิดหนึ่งได้ไหมคะ
โห คือภายในของรถอะค่ะกว้างมากเลยค่ะแล้วก็นั่งสบายมากแล้วก็เบาะมีความนุ่มค่ะนั่งสบาย
อืม อืม ค่ะ อ
แบบ
ื
รู้เลยว่าขับรถในระยะยาวรู้สึกว่าไม่ปวดแน่นอนค่ะใช่
ม อ่าเอาไว้ไปทัวร์
แล้วก็
on tour เนาะทัวร์คอนเสิร์ตเนาะแล้วแบบขับนุ่มไหมเวลาขับออกมานุ่มเลย
ใช่ค่ะ แล้ว ขับนุ่มค่ะมันแบบว่าไหลแบบนั่งสบายมากคือทุกอย่างแบบ
นั่งสบายแล้วก็นุ่มสบายด้วยนะจ๊ะอ่ะคนอื่นล่ะขออีกสักหนึ่งคนได้ไหมจ๊ะ
complete มากใช่ค่ะ
ก็
เป็นยังไงบ้าง
ส่วนตัวเป็นคนที่ชอบขับรถอยู่แล้ว
อ่าค่ะ
ยิ่งเห็น OMODA นี่แบบ คือมันใช่อ่ะจอใหญ่ๆนี่มองชัดแบบชอบมากสไตล์
เป็นอย่างไร อ่า ชอบฟังก์ชันด้านในหน้าจอ
ใช่ค่ะไฮเทค
อ่
ใช่แล้วหน้าจอ
มาก
า
มีแบบเป็นเซ็นเซอร์แบบว่า
ค่ะ
คนด้วย
รอบๆมีคนด้วยหรืออะไรตรงนี้ด้วยค่ะซึ่งรู้สึกว่ามันปลอดภัยดี
อ่า ปลอดภัยด้วยนะคะแล้วก็เวลาขับรถก็ไม่เหงาด้วยเนาะมีหน้าจอให้เราได้กดเล่นด้วยนะคะดูหนังฟังเพลงอะไรว่าไปนะคะเอาเป็นว่าวันนี้ต้องขอบคุณน้องๆมากเลยนะคะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งกับเซอร์ไพรส์ในวันนี้ค่ะกับแบรนด์พรีเซนเตอร์และนี่ก็คือ 4EVE ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะอยากให้น้องๆไปพักผ่อนกันก่อนนะจ๊ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ